ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับมือถือความจำเต็มนะครับมือถือความจำเต็มมือถืออืดมือถือรวนมือถือค้างเพราะว่าหน่วยความจำเครื่องเต็มนะครับบางคนอาจจะแก้ไขได้นะครับบางคนอาจจะแก้ไขไม่ได้นะครับนายช่างจนก็เคยทำไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขมือถือความจำเต็มนะครับ แต่นี้คลิปนี้นะครับแต่คลิปนี้นายช่างจนจะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ใช้มือถือ Android เวอร์ชันเก่าๆนะครับจะไม่ค่อยจะมีเมนู ลับนะครับเมนูลับคือเมนูไปลบไฟล์ Data ของเครื่องนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้มือถือรุ่นใหม่ก็จะมีแล้วนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะ ทำแบบทำได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็น Android นะครับสามารถทำได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ Play Store นะครับ พอกดเข้ามาที่ Play Store ปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ ไปว่า จัดการไฟล์แบบนี้นะครับจัดการไฟล์นะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่าจัดการไฟล์นะครับแล้วเพื่อนๆจะเจอนะครับแล้วเพื่อนๆจะเจอเมนูนี้นะครับก็คือ โปรแกรมจัดการไฟล์ตัวนี้นะครับ ดูง่ายๆจะมีตัว F อยู่ ตัวนี้นะครับ พอเจอเสร็จปุ๊บกดติดตั้งได้เลยนะครับ พอกดติดตั้งก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเครื่องก็จะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาให้เรา นั่นเองนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวนายช่างจะออกไปนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับมันก็จะมาอยู่ในเมนูของเรานะครับนี่เห็นไหมครับจัดการไฟล์ พอได้แอปเสร็จปุ๊บกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนี้นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะถามว่าอนุญาต ให้ตัวจัดการไฟล์เข้าถึงไฟล์มีเดียบนมือถือของเราหรือเปล่านะครับเราก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ พอกดอนุญาตเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาที่ พื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับพื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้หมายความว่าพื้นที่มือถือนั่นเองนะครับนายช่างจนย้ำไว้เสมอนะครับมือถือค้าง นะครับมือถือรวนมือถือช้าเกิดจาก ความจำเครื่องเต็มนะครับไม่ใช่เกิดจาก memory เต็มนะครับ memory เต็มความจำเครื่อง ไม่เต็มเครื่องก็ใช้ได้ปกตินะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความจำเครื่องเต็มนะครับมันจะทำงานหนักทันทีเพราะว่าเครื่องจะใช้หน่วยความจำของตัวเครื่องเพื่อประมวลผลนั่นเองนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับมือถือเครื่องไหนที่ไม่มี Memory Card นะครับเพื่อนสังเกตเลยถ้ามือถือไม่มี Memory Card มันจะ ค้างช้าๆอืดๆนะครับรวนๆนั่นเองนะครับเพราะว่าการทำงานทุกอย่างจะเก็บไว้ที่ ตัวเครื่องนั่นเองนะครับทั้งการประมวลผลทั้งการเก็บข้อมูลอยู่ในนั้นหมดทำงานหนักเครื่องรวนนะครับ แต่ถ้ามือถือเครื่องไหนที่มี Memory Card นะครับมี Memory Card แต่ต้องย้ายข้อมูลจากตัวเครื่องไป Memory Card ทำการนะครับทำการตั้งค่าให้การถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอต่างๆให้ไปลงที่ Memory Card อัตโนมัติ มือถือของคุณก็จะเร็วขึ้นแรงขึ้นเพราะว่าการประมวลผลของเครื่องมันดี มันไม่ต้องมาดึง อะไรให้มันมากมายนั่นเองนะครับ ก็พอนะครับ พอเข้าใจนะครับเรื่องมือถือความจำเต็มและทำให้เครื่องรวน พอมาหน้านี้นะครับเรามาดูโปรแกรมของเราดีกว่า พอเรามาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับที่จัดเก็บข้อมูลก็คือหน่วยความจำเครื่องของเรานั่นเองนะครับกดเข้าไปที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับมองหา คำว่า Android Android นะครับ มองหาคำว่า Android นะครับมือถือรุ่นใหม่ๆบางทีไม่จำเป็นต้องโหลดแอปนี้มานะครับถ้ามือถือของใครเข้าไปจัดการไฟล์ที่มากับเครื่องแล้วไม่มี ค่อยโหลดแอปนี้มาก็ได้นะครับ พอโหลดแอปนี้มาเสร็จปุ๊บทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับก็จะเจอคำว่า Android นั่นเองนะครับกดเข้าไปที่คำว่า Android นะครับ พอกดเข้ามาที่คำว่า Android เสร็จปุ๊บเพื่อนๆไปดูที่คำว่า Data ไฟล์ Data นั่นเองนะครับไฟล์ Data คืออะไรไฟล์ Data คือ ตัวเก็บ ไฟล์ขยะหรือตัวเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวต่างๆในแอปพลิเคชันในมือถือเราบางคนมีแอปเยอะ เล่นแอปเยอะเล่นหลายแอปมันจะเก็บไว้ในนี้ครับอัดเข้ามาในไฟล์ Data นี้ ทำให้มือถือ ค้างอืดนั่นเองเพราะไฟล์ Data มันเยอะไฟล์ขยะมันเยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะกดเข้าไปที่ไฟล์ Data นะครับ ไฟล์ Data จะเก็บรวบรวมทุกอย่างแม้แต่ แอป 7 ที่เราสั่งอาหารนะครับ เกมที่เราเล่นGoogle เกมทุกตัว นะครับ เพลงที่เราฟัง เบอร์ที่เราโทรออกนั่นเองนะครับ พวกนี้คืออะไรคือไฟล์ Data ที่มันเป็นไฟล์ขยะ ไม่ใช่ว่า เราลบแล้วมันจะรายชื่อหายหมดเราลบแล้ว แอปพลิเคชัน จะเข้าไม่ได้ มันเป็นแค่ไฟล์ขยะที่ไม่มีคุณค่าอะไรนั่นเองนะครับ แต่นายช่างจนแนะนำให้เหลือไว้ แอปที่สำคัญอย่างเช่น แอปธนาคาร แล้วก็ Line Line สำคัญมากนะครับ Line ถ้ามันมีแฟ้มคำว่า Line นายช่างจน ไม่แนะนำให้ลบนะครับแต่ถ้าใครไม่มีอะไรอยู่แล้วปลอดภัย ลบไฟล์ขยะทิ้งไป ลบได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลบพวก Line หรือแอปไหนที่คิดว่ามันสำคัญ ไม่อยากให้แม้แต่ไฟล์ขยะมันหาย ไม่ต้องลบนะครับ เพราะว่าแอปพวกนี้นะครับ จะ ล้างข้อมูลขยะนะครับจะล้างข้อมูลขยะ ทั้งหมด ที่เราทำการลบเดี๋ยวนายช่างจนจะลองลบตรงนี้ ขยะของเกมตัวนี้ กดค้างไว้ แล้ว กดที่ คำว่าลบ กดที่คำว่าลบ อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ ถ้าคุณไม่ติ๊กถูกตรงนี้ ถ้าไม่ติ๊กถูกตรงนี้ บางรุ่นจะไม่ลบถาวรจะไปลงที่ ถังขยะในเครื่องอีกรอบนะครับแนะนำให้กดติ๊กถูกให้เป็นลบถาวรคือออกจากเครื่องเราไปเลย ประมาณนี้นะครับแล้วกด ตกลง กดตกลงปั๊บ แค่นี้ไฟล์ขยะจะหายไป เข้าใจไหมครับใครมีเยอะ ใครมีเยอะ กดไปเลย เลือกไปเลย เลือกไปเลยอันไหนไม่ใช้อันไหนไม่สำคัญอยากลบขยะ ลบไปแล้วกดคำว่าลบแล้วลบถาวรตกลง เห็นไหมครับ อันไหนที่คิดว่าไม่สำคัญลบไป ถ้าเป็นพวกแอปธนาคาร หรือว่า Line ถ้ามันสำคัญ2ตัวนี้ส่วนมากนายช่างจนจะไม่ลบนะครับอันอื่นลบไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถล้างไฟล์ขยะออกจากเครื่องของเราได้นะครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งล้างแล้วจะกลับมาหรือเปล่านะครับล้างแล้ว กลับมาแน่นอนนะครับเมื่อไหร่ที่มีการใช้ มือถือเมื่อไหร่ที่มีการใช้แอปพลิเคชันไฟล์ขยะจะทำงานจะสะสม ในมือถือของเรา ทันทีนั่นเองนะครับใช้เยอะไม่ล้างเป็นเดือน2เดือนมันก็หมักหมมเยอะไปเยอะนะครับถ้าเราล้างไฟล์ขยะบ่อยมันก็จะ การหมักหมมใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นอันเก่าๆเราก็ลบทิ้งไปแล้วมันก็จะช่วยให้มือถือของเรา เร็วเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆเกิดอาการมือถือค้างมือถืออืดมือถือรวนเพราะไฟล์ขยะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ดูได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือจะส่งเป็น Messenger นะครับไปให้นายช่างจนใน Facebook Fanpage นะครับ Facebook Fanpage ของนายช่างจนนะครับจะมีแอดมิน คอยตอบคำถามให้นะครับบางทีนายช่างจนจะไม่ค่อยได้ตอบนะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแบบไหนก็ พิมพ์ไว้เลยนะครับพิมพ์ คำถามเสร็จปุ๊บนะครับนายช่างจนจะมีตัวตั้งตอบอัตโนมัติไปนะครับให้เพื่อนๆทำแบบนี้แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะ โทรหานายช่างจนหรือวิดีโอคอลให้แก้ไขส่วนตัวนะครับนายช่างจน ยังไม่ได้ ให้บริการในทางนั้นนะครับนายช่างจนจะเป็นวิธีแก้ไขแบบแนะนำ แบบเป็นการโต้ตอบต่างทาง Messenger หรือทาง Message ซะส่วนมากนั่นเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนายช่างจนจะไม่รับนะครับจะไม่รับแก้ปัญหาเรื่อง ผัวเมียนะครับผัวเมียผัวแอบขโมยมือถือไปเมียแอบขโมยมือถือไปหรือ เรื่องในครอบครัวนายช่างจนจะไม่ขอยุ่งนะครับนายช่างจนก็อยาก จะช่วยนะครับแต่เรื่องแบบนี้นายช่างจนขอไว้นะครับนายช่างจนจะไม่ยุ่งนะครับไม่ใช่ว่านายช่างจนไม่อยากตอบแต่ ขอไว้นะครับเพราะว่า เป็นเรื่องในครอบครัวนายช่างจนก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ